สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่2ก่อนที่จะเรียน พหุนามในขั้นที่3นะครับ ข้อที่1ข้อที่2และข้อที่3เนี่ยเป็นการ บวกลบ เอกนามนะครับ เราต้องไม่ลืมว่าเอกนามที่จะบวกลบกันได้ต้องเป็นเอกนามคล้าย เอกนามคล้ายคือเอกนามที่มีตัวแปร ชุดเดียวกัน ชุดเดียวกันหมายความว่า มีตัวแปรและเลขชี้กำลังที่มันเหมือนกันนะครับอย่างเช่นข้อที่1 3ตัวนี้ เป็นเอกนามคล้ายหมดเลย3ตัวนี้เป็นเอกนามคล้ายหมดเลย นะครับ ในเมื่อเป็นเอกนามคล้ายหมดเลยเพราะฉะนั้น3ตัวนี้เราก็สามารถที่จะนำมา บวกลบกันได้เลยนะครับเราก็ได้เป็น-2บวก5ลบ6แล้วคูณด้วย x ยกกำลัง2คล้ายกันดึงมาแค่1ตัวนะครับคล้ายกันดึงมาแค่1ตัว เราก็จะได้เป็น-2บวก5ได้เท่าไหร่ครับ3 3ลบ6ได้-3 x ยกกำลัง2ครับ ข้อที่2ใช่เอกนามคล้ายไหมครับชุดเดียวกันไหม x y กำลัง2อันนี้ก็ x y กำลัง2อันนี้ก็ x y กำลัง2เพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวนี้เป็นเอกนามคล้ายกันคล้ายกันเราดึงมาแค่ตัวเดียวครับก็คือ x y กำลัง2ที่เหลือเหลืออะไรล่ะครับ ก็เหลือนี่เลย-20บวก3แล้วก็-15นะครับ เราก็บวกลบมันเข้าไป-20กับ-15รวมกันได้-35 -35บวก3ครับได้-32 x y กำลัง2ข้อที่3ข้อที่3นี้ถ้าเราดูดีๆเนี่ย มีตัวที่แปลกปลอมมา ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ y มีกำลังสองแต่ทั้ง3ตัวเนี้ย y ไม่ได้ยกกำลังสองเลยถูกไหมครับใช่ครับแสดงว่าไอ้3ตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าเอกนามคล้ายแต่ตัวเนี้ย ไม่คล้าย ซึ่งก็หมายความว่า3ตัวเนี้ยสามารถบวกลบกันได้แต่ตัวนี้บวกลบกับใครไม่ได้เลย นะครับเอาตัวนี้ก่อน3ตัวนี้เหมือนกันดึงมา1ตัวครับ x y ที่เหลือเหลืออะไรล่ะครับ ไม่มีตัวเลข มันก็คือ1บวก ไม่มีตัวเลข มันก็คือ1ลบ ไม่มีตัวเลขก็คือลบด้วย1ส่วนตัวนี้ไม่ได้คล้ายกับใครเลยทำอะไรไม่ได้เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมครับบวกด้วย x y กำลังสองไม่คล้ายกับใครทำอะไรไม่ได้ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ เราก็จะได้เป็น1บวก1เป็น2ลบอีก1ก็เหลือ1 x y บวกด้วย x y กำลังสองแต่1 x y 1คูณ x y มันก็ได้ x y เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น x y บวกด้วย x y กำลังสองครับ มาต่อที่ข้อ4นะครับ ข้อ4ข้อ5เนี่ยเป็นเรื่องของการคูณนะครับ การคูณเอกนามเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นเอกนามคล้ายกัน เราใช้การจับคู่ใหม่ จับคู่คูณ ตัวเลขคูณตัวเลข ตัวแปรไปคูณกับตัวแปร เพราะฉะนั้นในข้อ4เราก็จัดคู่ใหม่ครับได้เป็น6คูณ4คูณลบ2กับ x คูณ x กำลังสองคูณ x นะเราจัดรูปใหม่แล้วนะครับเราก็คูณกันไปเลยครับ ตัวเลขก็คูณตามปกติ6 4 24 24คูณลบ2เป็นลบ48ส่วนตัวแปรครับ เวลาเราคูณตัวแปรเนี่ยเราใช้หลักของเลขยกกำลัง ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันไอ้ x ตัวนี้ไม่มีเลขชี้กำลังแสดงว่ามันยกกำลัง1แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องยกกำลัง1ด้วยนะครับ เราก็จะได้ x ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ ฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันก็1บวก2เป็น3 3บวก1ก็เป็น4ก็ลบ48 x กำลัง4นะครับ ข้อที่5ก็เหมือนเดิมครับ แยกไปเลยครับ ตัวเลขคูณตัวเลข ตัวแปรคูณตัวแปร ตัวเลขมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ลบอะไรครับ ไม่มีตัวเลขก็คือลบ1นะครับ คูณด้วย 4และคูณด้วยลบ3นะครับ มาดูตัวแปรบ้างครับอันนี้ก็เป็น x กำลัง3คูณด้วย x กำลัง2และคูณด้วย x ยกกำลัง5 เราก็คูณกันไป ครับ ลบ1คูณ4ลบ1คูณ4ได้ลบ4ลบคูณบวกเป็นลบนะครับ ลบ4คูณลบ3ลบคูณลบเป็นบวก4คูณ3เป็น12บวก12นะครับ ฐานเดียวกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามา บวกกันหมดเลย ก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง3บวก2เป็น5บวก5เป็น10ได้12 x ยกกำลัง10ครับ ทีนี้มาดูการหารบ้างนะครับเมื่อกี้การคูณเราจับคู่คูณเพราะฉะนั้นการหารเราก็จะจับคู่หารไปเลยนะครับตัวเลขหารตัวเลขตัวแปรหารตัวแปรเหมือนเดิมครับ เอาตัวเลขมาหาร6หารด้วยลบ3คูณกับ x กำลัง5หารด้วย x กำลัง2นะครับ ลบ3หาร6ลบหารบวกต้องเป็นลบแน่นอน3หาร6ได้2นะครับลบ2ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา ลบกันก็จะได้ x ยกกำลัง5ลบ2เหลือ3นะครับตอบลบ2 x ยกกำลัง3นะครับ ข้อที่7ก็เหมือนกันครับการหารจับคู่หารไปเลยครับก็เป็น ลบ21หารด้วยลบ7คูณด้วย x ยกกำลัง4หารด้วย x ยกกำลังไม่มีเลขชี้กำลังแสดงว่ายกกำลัง1นะครับยกกำลัง1ก็หารไปเลยครับ ตามปกติ ลบหารลบเป็นบวก7หาร21ได้3ฐานเดียวกันหารกันเลขชี้กำลังเอามา ลบกันก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง4ลบ1ได้3นะครับ 3x ยกกำลัง3ยังไงครับถูกไหม ครับตรวจให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู เรื่องใหม่ที่จะเรียนกันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเรารู้จักคำว่าเอกนามนะครับเอกนามคราวนี้มาดูคำว่าพหุนามบ้างนะครับพหุนามคืออะไรนะครับพหุนามคือนิพจน์ในรูปเอกนาม หมายความว่าไงครับหมายความว่า ทุกตัวที่เป็นเอกนาม ทุกตัวนั้นเป็นพหุนามด้วยเสมอ นะครับ ทุกตัวที่เป็นเอกนามล้วนแต่เป็นพหุนามหมด นะครับล้วนแต่เป็นพหุนาม ครับกับ นิพจน์ในรูปเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไปในรูปการบวกหรือการลบ อย่างเช่น x ตัวนี้คือเอกนาม ใช่ไหมครับ x กำลังสองนี่ก็เอกนามถูกไหมครับเรามาเขียนในรูปของการ บวกหรือลบกัน นิพจน์ทั้งหมดเนี่ย เขาเรียกว่าพหุนาม นะครับทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าพหุนาม นะครับ หรือ 3x กำลังสอง บวก 4x บวก5แต่ละตัวเนี่ยคือ เอกนามหนึ่งตัว เอกนามหนึ่งตัวเอกนามหนึ่งตัว พอเราเขียนรวมกันก็กลายเป็นเอกนาม3ตัวเนี้ยมาบวกลบกันเราเรียกทั้งหมดเนี้ย ว่าเป็นพหุนาม นะครับทั้งหมดเนี้ยว่าเป็นพหุนาม นะครับนี่คือคำว่า นิยามของคำว่าพหุนามนะครับ หลังจากรู้จักคำว่าพหุนามแล้วนะครับเรามารู้จักคำว่าดีกรีของพหุนาม นะครับ จากที่เราเรียนเรื่องเอกนามเนี่ยคำว่าดีกรีเนี่ยคือผลรวมเลขชี้กำลัง ใช่ไหมครับเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมันรวมกัน แต่คราวนี้พหุนามเนี่ย บางทีมันอาจจะมีหลายเอกนามรวมกัน นะครับเวลาเราดูเขาบอกว่าให้ดูดีกรีที่ สูงที่สุด ดีกรีที่สูงที่สุดคืออะไรนะครับมาดู พหุนามเนี้ย มีเอกนามอยู่2ตัว เอกนามนี้ดีกรีคือ2เอกนามนี้ดีกรีคือ3ดีกรีเนี่ยสูงกันนะครับ3สูงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าพหุนามเนี้ยดีกรีคือ3นะครับแล้วเอาดีกรีที่สูงที่สุดนะครับตัวอย่างต่อไป ประกอบด้วย3เอกนามด้วยกัน เอกนามนี้ดีกรีเท่าไหร่ครับ x นี่1 y นี่1ดีกรีก็คืออะไรครับ2ถูกไหมครับ อันนี้ x กำลัง2 y กำลัง1ดีกรีคืออะไรครับ2บวก1เป็น3ดีกรีคือ3อันนี้ครับ x กำลัง2 y กำลัง2ดีกรีคืออะไรครับ4ดีกรีไหนสูงกว่าอะไรครับ ดีกรีไหนสูงที่สุดครับ4สรุปพหุนามเนี้ยทั้งหมดเนี่ยพหุนามเนี้ยดีกรีคือ4นะครับดีกรีคือ4เป็นไงครับได้ไหมสำหรับวันนี้ นะครับและเดี๋ยวเจอกันในบทเรียนต่อไปสวัสดีครับ